ตอนนี้ครับ เป็นเวลา สี่โมงสี่สิบครับนี่ เฮาอยู่วัดภูพร้าวครับวัดเรืองแสงเนาะ วัดเรืองแสงวัดภูพร้าวครับนี่ โอ้ย เข้ามาตอนนี้กะ ฝนกะกำลังสิตกเด้ มาตอนนี้ครับ มาตอนนี้ฝนกะกำลังจะตก ครับฝนกำลังจะตกกำลังอันนี้บรรยากาศกำลังดีแต่ว่าต้องให้อีกค่ำเล็กน้อยครับถ้าอยากเห็นไอ้ ว่าเรื่องแสงเนาะ ช่วงวันธรรมดาคนกะ บ่ค่อยหลายเด้ นี่ มันความยิ่งใหญ่อลังการครับ ดีละอู้ใหญ่แห้ง งามแห้งครับบรรยากาศรอบๆนี่ ธงสปปลาวครับ นี่อันนี้ก็เป็นธง ประเทศไทยครับ แม่งบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน กำลัง กำลังอันนี้เลย เมืองความใหญ่ครับนี่ ถ้าตั้งนี้กลางคืนมาจะเรื่องแสงเด้นี่ เป็นจะเรื่องแสงตามสีกระเบื้องตามสีที่เพิ่นทาไว้ครับ นี่ ความยิ่งใหญ่ความสวยงามเดี๋ยวจักหน่อยเราจะเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราจะพาเมือง พาเมืองข้างนอกซะก่อน นี่ นี่ครับ นี่อันนี้ก็เป็นเด ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะประจำ ของพี่น้องริมฝั่งโขงเฮาเนาะ คือพญานาคครับเนาะ จักหน่อยเราจะเข้าไปข้างในเดี๋ยวเราพาเมืองข้างนอกรอบๆก่อน อย่างรอบๆเราจะเข้าข้างในมันจะ ฝนฟ้ากำลังมาครับทั้งว่า อากาศดีแห้งครับบ่แดด แต่ฝนมา ฝนฟ้ากำลังมา ครับ เมืองดีนะ ทางนี้จะเป็นไอ้เขื่อน ที่เราเห็นไกลๆพูดนะครับนี่พูดเห็นบ่ พูดนะตรงนู้นนะ จะเป็นเขื่อนสิรินธรครับ เป็นเขื่อนสิรินธร ออกพูดนี้โอ้โค้งไปพูดจนไปหอด สองเมตรครับเนาะเป็นสองเมตรก็คือว่า ด่านขามแดนระหว่างไทยลาวครับนี่ อันนี้เขาอยู่เทิงยอดภูเขาสูงเลยนี่ บางทีล่ะ ถือว่าเขาโชคดีแห้งเลย ถ้าคางเนี่ยอบอวบไปด้วย เมฆฝนนะครับบางทีล่ะแต่ว่า สว่างจุดเดียวคือว่าตรงวัดนะ เมฆเป็นตะยานแห้ง นี่ครับนะครับพายางชมไปเรื่อยครับ นี่ ทางข้างก็จะเป็นนี่ครับ ถ้าข้ามมาจังหน่อยตรงทางยางนี่ จะเรื่องแสงขึ้นมาเลยนี่ ตรงเก้าอี้คือกันนี่ ข้างนี้ก็เป็นเป็นพญาครุฑทางข้างเอียง บ่รู้ว่าเคลื่อนว่า ว่าตัวเอียงเนาะผมก็บ่จัก นี่ครับ ความยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่ครับสวยงามครับ วัดนี้เพิ่นเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าครับฮอดสองทุ่มครับให้มาเยี่ยมชมได้ นี่ข้างใน ข้างในจะมีพระ พระองค์ใหญ่ครับพระประธานนี่เขาเข้าไปเมืองข้างในจักน้อยครับ ให้เมืองข้างหลังก่อนย่างเมืองกันเรื่อยๆสวยงามอากาศดีครับ ตรงนี้จะเป็น เป็นข้างหลังครับที่จะมีรูปต้นโพ ครับจังหน่อยจะเรื่องแสงมาเลยเด้ นี่น้ำค้างนี่เขียวๆนี่ เขียวๆนี่ นี่แม่นเบิดครับนี่ ตรงนี้ก็จะเรื่องแสงครับนี่ นี่เป็นต้นโพครับ ขนาดใหญ่เนาะเป็นรูปนี่ ข้างหลังก็จะมี ข้างข้างก็จะมีนกยูงครับนกยูงสองตัว สิงสาราสัตว์ต่างๆครับอาศัยไต่ลมโพลมไส้เนาะ ก็จะมี นี่พญานาคครับ ตัวพญานาคหรือเปล่าแต่ว่ามีขาอยู่ตรงนี้ มันมั่นใจครับนี่ ครับสวยงามครับนี่ ส่วนฝั่งทางนี้ทางนั้นท้องพูดนะ จะเป็นพี่น้องเฮาครับนะ พี่น้องทางฝั่งสปปลาวครับ เราสามารถเหยียบชมเลยครับ สวยงาม ร่างกายนี้ครับไปเมืองบรรยากาศตรงนี้ ยางไป นี่สวยครับนี่จะมีศาลาพักครับ ศาลาพักอยู่นี่สามหลัง ของพระเพิ่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ ผมเรียกครับอากาศดีแห้งครับ วิวสวย นี่ครับ นี่เห็นบ่ เห็นบ่คุณล่ะ โอ้ย บรรยากาศดีแห้งครับ นี่ นี่คือว่าเป็นเขตแดนครับนี่ เขตแดนกันระหว่าง ไทยกับลาวครับเนาะนี่ ข้ามไปพูนนู่นจะเป็นประเทศลาวครับนู่นด่านสองเมกอยู่พูนเห็นบ่ สีม่วงม่วงพูนด่านสองเมกครับ เดี๋ยวเราขยังไปถ่ายไกลๆนี่ บรรยากาศรอบๆครับอู้สวยงามครับนี่ มุมนี้ดีเลย สุดยอดนี่ โอ้ยมุมนี้งามครับนี่ สวยงามเลย ยางมึงสลางเทิงครับชมวิวชมวิว ครับ ชมวิวชมวิว นี่ นี่มันเป็นศาลานั่งพักหรือเปล่าครับศาลาเพิ่น พระเพิ่นไว้ทำวงสมบัติไว้สันพงสันเพนหรือเปล่า กับบ่แน่ใจครับนี่ นี่ครับ สีมีอยู่สามหลังครับ นี่ สวยๆครับ ข้างในก็จะมีพระให้เราได้กราบไหว้ครับ แต่ตรงนี้เราสิบ่ได้ขึ้นไปเราสิขึ้นไป ขึ้นไปตรงศาลาใหญ่ ตรงนั้นอีกตรงนึงครับอีกหลังหนึ่ง สวยงามครับ นี่ เดี๋ยวเราสิย่างไปเมือง ชมวิวข้างหลัง นี่ มีของใหญ่ครับ เห็นบ่ นี่ของนี่จะมี พญานาคครับพญานาค เราย่างชมข้างหลังครับนี่ ชมวิวครับชมวิว มาเมืองไอ้ ด่านสองเมกครับเดี๋ยวที่เราเห็น ถ้ามาจุดนี้จะมองเห็นด่านด่านสองเมกเด้อ เห็นบ่ไกลๆบ่ครับ บรรยากาศดีครับลมลื่น อากาศดีครับเห็นบ่ ด่านสองเมตรนะ ไกลๆครับนี่ สวยงามครับ บรรยากาศดีแห้งครับ ครับ ตรงนี้เขาเอาไว้เอมีไว้สำหรับ ปิดทองครับอันนี้ก็จะมี ระฆังบ่คือระฆังบ่ อันนี้ก็เป็นเครื่องเป็นเป็นเคาะเป็นเปาะเป็นเคาะบ่ สมัยก่อนไว้เคาะป๊อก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 เราไม่น่าเอิญ ร่วมพ้นหรือมีเหตุยังฉุกเฉินครับ ถ้าผมเข้าใจว่าผิดนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกนิมิตมั้งครับเนี่ย ให้เราปิดทองครับปิดทอง ปิดทองลูกนิมิตเนาะ ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปต่างๆครับรูปตั้งแต่ ที่วิถีชีวิตชาวบ้านบ่คืออิหยังนี่ นี่ครับนี่กลาง นี่อันนี้ก็เป็นตำเขาบ่ ตำเขาอันนี้ อันนี้หมู่เฮ็ดเฮ็ดหยังบุนี่สูบซาบ่คือหยังบ่จักคือกันครับ นี่ อันนี้ก็เป็นรูปลิงครับรูปลิงอันนี้ก็เป็น หน้ากากไม้เป็นรูป นี่เป็น ของโบราณนี่ยิ่งโบราณมั้งนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ ต่างๆนานาครับอาจจะเป็น รูปของไอ้ คนพื้นเมืองแถวนี้แต่ก่อนหรือเปล่าผมก็บ่แน่ใจได้เรื่องข้อมูลครับ นี่เป็นรูปของรูปภาพเดี๋ยวเราก็ปิดทองปิดทอง ครับนี่ ปิดทองนิมงนิมิตครับ ตอนนี้ก็ฝนก็กำลังสิตก <laughs> ขอให้อย่าเพิ่งตกเข้าให้ผมเที่ยวแล้วซะก่อน อันนั้นจะเป็นศาลาไว้สำหรับ ให้คนไปไหว้พระมั้งครับก็บ่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปศาลาใหญ่นี่ครับนี่ ศาลาใหญ่สวยๆงามเดี๋ยวเราไปขึ้นทางหน้าดีกว่า จะได้เห็นความยิ่งใหญ่เห็นไหม นี่ ครับ จุดเด่นของเราย่างจะรอบครับนี่ มีหม่องให้นั่งพักครับถ้าไผเมื่อยมายังกังเวียนเมื่อย มายังกังเวียนนี่ให้นั่งเฮานั่งพงนั่งพักอยู่นำหมู่นี่ ได้ครับ กว้างขวางร่มรื่นครับ น่าเยี่ยมชม นี่อันนี้ก็เป็นภาพวาด อยู่นะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเมือง นี่ครับ ฮามาก็จะนี่ครับข้างในนะครับผมย่างมาเมืองก่อนเฮาค่อยไหว นี่ ครับ เป็นองค์พระประธานครับองค์ใหญ่ครับ คือความ องค์สงฆ์โออากที่ครับแล้วเมืองไร่ เมืองไร่อยู่น้ำเสาครับคือว่า จะเป็นก็มีกระเบื้องสีๆครับเพื่อว่า ให้เรื่องแสง สวยงามครับ วิจิตรครับประณีต อย่างแท้จริงครับเดี๋ยวเรามา ไหว้พระซะก่อน นี่ ไปอย่างนึง พามันไกลๆครับเดี๋ยวเราเขามาทั้งขาง นี่ครับงามดีครับนี่ ท้องฟ้าแบบงามมาพูนสีแดงๆเห็นว่าพูน เป็นแสงพระอาทิตย์มั้งครับนี่ ทะลุก้อนเมฆลงมาครับ มันว่าค่ำแล้วอาทิตย์จะรับขอบฟ้าไปแล้ว แต่ว่าก็ยังปกคลุมด้วยเมฆฝนครับนี่เมฆเลื่อนแบบเร็วเลยนี่ นี่ นี่สวยงามครับ